มายคาร์ มันดี ที่อยู่ข้างหลังสานะคะ ใครที่เป็นสาวกโตโยต้านะคะ มาดูคันนี้ไปเลยนะคะ Toyota Vios นะคะ ปี 2014 เครื่อง 1.5 ตัว E นะคะ สีขาวสวยงามแบบนี้มาดูในส่วนของกระจังหน้ากันก่อนนะคะโฉมหน้าเป็นแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าไปนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย แม็กเดิมนะคะ แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ตัว E ของเขาไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ มีจอฟังก์ชันมาให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาไปไหนเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยนะคะขับขี่ปลอดภัยแน่นอนน้องมาพร้อมกับกล้องหลังนะกล้องมองหลังนะคะที่บอกได้เลยว่าสวยกริบมาในส่วนของด้านหลังนะคะ
Okay.
มีกล้องมองหลังให้แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์หลังให้อีก 4 จุดนะคะ แต่งสปอยเลอร์ด้านหลังมาแบบนี้สวยๆสวยๆแบบนี้คิดว่าแพงใช่ไหมล่ะคิดว่าแพงใช่ไหมล่ะคุณคิดผิดนะคะ
Okay.
ค่าตัวน้องเนี่ยอยู่แค่ 299,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 4,000 บาท โอ้โห ผ่อน
Okay.
สบายๆนะคะคันนี้ต้องรีบมาจัดแล้วไหมโทรเลย 0806491951 นะคะ เบอร์สายเองรถสวยคุณภาพดีที่คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ ที่เจ๊เพ็ญรถบ้านค่ะ